ที่นี่คือเมืองแห่งปากปล่องภูเขาไฟ ที่แม้ภูเขาไฟจะเย็นตัวลงแล้ว แต่ก็ยังมีความร้อนใต้พิภพดันเอาน้ำแร่ธรรมชาติ ขึ้นมากลายเป็นเมืองออนเซ็นที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ที่นี่มีทะเลสาบบนปล่องภูเขาไฟที่น้ำมีคุณภาพ และใสสะอาดที่สุด และที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์อนุรักษ์ของเจ้าหมียักษ์สีน้ำตาล สัตว์ท้องถิ่นที่ทุกวันนี้กลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วเต็มที ที่นี่คือเมืองโนโบริเบ็ทสึจังหวัดฮอกไกโด ในวงเล็บหน้าหนาว
ตาน้ำผุดนะ แต่ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือน hot spring น้ำแร่นะฮะกลิ่นกำมะถันแรงมากๆเลยตรงนี้ เดินอยู่ข้างนอกก็ได้กลิ่นออนเซ็นแล้ว ได้บรรยากาศมากเลย เดี๋ยวนี้เขามีร้านเบเกอรี่สวยงาม เออใช่ยักษ์จริงๆด้วย เปลี่ยนจากหน้ายักษ์เป็นหน้าคนธรรมดานะ โทษทีฮะพาไปดูไม่ทัน เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าให้ดูแทนแล้วกัน นี่ไม่ใช่กอนโดล่านี่หว่า นี่มันที่ตากปลา ที่ตากปลาเฮ้ยลมแรงมากเลยอะจะรอดไหม มาหน้าหนาวก็ต้องอย่างเงี้ยฮะยังไงเราต้องไปดูหมีเราให้ได้ฮะ
ไหนมองตาฉันหน่อย
แข็งโป๊กเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นิเซโกะนะครับ เราจะไปกันที่นอบริเบสึนอบริเบสึใช่เรียกยากเหมือนกันนะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องออนเซ็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็มีปล่องภูเขาไฟในสมัยโบราณ เราเรียกกันว่าหุบเขานรก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปอ่านที่ตรงนั้นแล้วกัน ตอนนี้เราขัดรถอยู่เพราะว่าไปเล่นสกีมาแล้วก็ทิ้งรถไว้ประมาณ 5 ชั่วโมง เข้าใจแล้วว่าทำไมรถทุกคันเนี่ยเขาเอาที่ปัดน้ำฝนขึ้น เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยที่ปัดน้ำฝนขึ้นเพราะว่ากระจกมันร้อนใช่ไหมแต่ที่เนี่ยถ้าไม่เอาขึ้นเนี่ยที่ปัดน้ำฝนมันติดกับรถแบบนี้ แล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้ ทุกคันก็เลยเอาขึ้นเนาะประมาณอย่างงี้ <laughs> นี่มันติดแข็งเลย มันติดแบบโนบริเบสึเนี่ยนะครับ ก็จะเดินทางจากนิเซโกะไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมง เพราะว่าเราจะต้องผ่านภูเขาเข้าไป ใครที่เช่ารถมาจากซัปโปโรเนี่ยจะใกล้กว่าประมาณชั่วโมงเดียว หรือว่าถ้านั่งรถไฟก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีนะครับ รถไฟ JR เนี่ยก็จะใกล้เพราะว่าตรงนั้นไม่มี area ที่เป็นภูเขาสูง แต่จากตรงนี้เราต้องใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปก่อนที่จะมืดที่โรงแรมเนี่ยเขามีบุฟเฟ่ขาปูด้วยนะ ต้องรีบไปกินฮะให้ทัน6โมงตอนนี้4โมงกว่าๆเข้าไปแล้วต้องรีบขับรถโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โนบริเบสึครับ
ตลอดเส้นทางเราต้องเจอกับถนนที่ลื่นมากๆครับ จะสังเกตว่าจะมีเสาที่มีลูกศรบอกทางอยู่ด้านบน คาดว่าเวลาหิมะตกหนักๆ มองไม่เห็นถนนเนี่ยก็ต้องใช้เสาลูกศรนี่แหละ เพื่อให้เห็นแนวถนนในการขับรถ ด้วยความที่ต้องขับรถลุยพายุหิมะทำให้ระยะทาง 98 กิโลเมตร ต้องใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง ผ่านแนวเขาลงสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เลียบทะเลสาบโทยะ ทะเลสาบที่เกิดจากปล่องภูเขาไฟ แล้วก็ลงมาถึงเมืองโนโบริเบ็ทสึในช่วงใกล้ๆ1ทุ่มแต่ก็มืดสนิทไปแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมที่นอบริเบสึแล้วนะครับ hotelmahoroba ไม่ใช่ hotel มโหฬารนะฮะ hotelmahoroba โอ้สวยมากเลย แล้วเดี๋ยวประมาณสักดึกๆ เดี๋ยวเขาจะมาทำห้องให้นะฮะ มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกละ ตอนนี้เรามาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง มาครั้งนี้เหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าขับรถฝ่าพายุหิมะมานะจากนิเซโกะขับรถในน้ำแข็งเนี่ยถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่แนะนำเลยนะ อย่ามาในช่วง winter นะครับ หมายถึงว่ามาได้แต่ว่าให้นั่งรถไฟ JR นะครับ อย่าเช่ารถเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีประสบการณ์เคยขับรถในน้ำแข็งมาแล้ว อย่างผมเองก็เคยอยู่ที่อเมริกานะครับ ก็เลยได้มีประสบการณ์ขับรถอยู่หลายปี ก็เลยพอจะได้อยู่เวลาขับเบรกยังไง ต้องทิ้งระยะยังไงเบรกย้ำยังไงอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะละเดี๋ยวลองไปดูโรงแรมกันหลักๆ แล้วเนี่ยก็ต้องมารีวิวโรงแรมนี่แหละฮะเพราะว่าที่ออนเซ็นของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะลองไปดูกันเราเข้าไปดูไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในโรงแรม
นี่ครับเราอยู่ ห้องอย่างนี้นะฮะแล้วก็พอกลางคืนเขาก็จะมาปูที่นอนให้ฮะ เสร็จสรรพเลยไม่ต้องปูเอง <laughs> ดีเดี๋ยวลงไปเอาชุดยูกะตะกันก่อนชั้นหนึ่งโรงแรมเขาใหญ่มากอะ แต่ก็ ดูสิ จากโถงนึงไปอีกโถงหนึ่ง แต่ที่นี่เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่มาพักไม่ใช่ชาวต่างชาตินะครับเป็นคนญี่ปุ่นเองที่มาพักก็แสดงว่าเป็นของดีของเขาจริงๆนี่มีตรงนี้หน้าลิฟต์ สวยงามนี่ลิฟต์เขา นี่อันนี้เป็น ร้านเขาครับก็ จะมีร้าน souvenir นะฮะ ของที่นี่จะเป็นยักษ์สีแดงเสื้อหนาวพื้นเมืองต่างๆ ก็ห้องโถงเขาใหญ่โตเลยมีชั้น2ด้วย เรามาหาชุดยูกะตะ ซึ่งชุดยูกะตะนี้เต็มไปหมดเลยนาฬิกาสมัยนึกถึงคุณตาแบบนี้ <laughs> นี่ครับก็มีให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S นะครับเลือกกันได้เลยยูกะตะอยู่ที่โรงแรมนี้ก็ใส่แต่ชุดนี้ออกไปข้างนอกค่อยใส่เสื้อหนาวนะใส่ไปออนเซ็นใส่ไปทานบุฟเฟ่ตอนเย็นซึ่งบุฟเฟ่ที่นี่เขาเป็นรอบๆนะฮะวันนี้เราได้รอบทุ่มครึ่งอุตส่าห์ซิ่งรถมาจากนิเซโกะนึกว่ามีรอบเดียวนึกว่าจะช้าไปแล้วปรากฏโอเคเขาเลือกรอบได้ก็เลือกรอบทุ่มครึ่งอาหารเช้าก็มีเป็นรอบเหมือนกันเนื่องด้วยว่าแขกที่โรงแรมนี้เขาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องทำเป็นรอบๆไม่สามารถจะรับแขกทีเดียวได้นะฮะ กว้างใหญ่มากอะ พื้นที่เขาเหลือเฟือ โอเค ได้ยังครับ เอาเป็นเบอร์ L นี่แหละใช่171อ๋อมันมีความสูงให้ ก็เลือกตามความสูงแต่การใส่ยูกะตะก็เขาจะมีวิธีใส่ให้แหละนะ หลายๆคน คนไทยก็น่าจะคุ้นเคยฮะเวลาไปแถวภูเขาไฟฟูจิก็จะมีเรียวคังใส่ชุดยูกะตะกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปออนเซ็นกัน
เอาแหละเรามาดูกันดีกว่าว่าบุฟเฟ่ดินเนอร์ของโรงแรมนี้มีอะไรบ้างนะฮะน่ากินมากๆเลยอ่ะก็ รับถาดรับอะไรกันตรงนี้ก่อนนะฮะบุฟเฟ่ขาปู แล้วก็พวกของหวาน เอาเป็นว่าจัดครบเลยอะนะแล้วก็ ทานกันตรงนู้นเลยครับ ของกินมากมายเลือกไม่ถูกเลยแหละ ของดีๆทั้งนั้นก็เริ่มด้วยขาปูแต่เป็นขาปูที่แบบ freeze นะครับเป็นขาปูเย็นเนาะแล้วก็พวกอุด้งอะไรต่างๆปลาดิบนี่จัดครบอยู่แล้วฮะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ ไข่ตุ๋น ปลาหมึกเราทานอาหารกันให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปแช่ออนเซ็นกันฮะออนเซ็นที่นี่ก็เป็นออนเซ็นที่แบบผสมผสานไปด้วยกับพวกแร่ธาตุต่างๆที่ขึ้นมาจากสายน้ำสายลำธารนี่แหละครับลงมาดูชั้นล่างของโรงแรมบ้างนะครับนอกจากจะเป็นที่ออนเซ็นแล้วเนี่ยก็มีของเล่นให้น้องๆเล่นด้วยนะ <laughs> ก็สำหรับ Family นี่ตรงนี้เขาก็มี ห้องนวดด้วยนะฮะ Thai massage foot massage 30 นาที 4,400 เยนประมาณโอ้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทได้ แล้วก็ด้านนู้นก็เป็น bath นะครับเป็น large bath อันนี้เป็นของผู้ชายเนาะซึ่งเราเข้าไปถ่ายไม่ได้แต่ว่าก็ต้องบรรยายว่าเท่าที่เคยไปมานะครับจริงๆโนโบริเบ็ทสึเนี่ยนะครับเคยมาอันนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 แล้วแหละออนเซ็นนะครับแล้วก็ตัวของ Public Bath เขาเนี่ยใหญ่มากๆนะเหมือนเข้าไปสระว่ายน้ำแล้วมีหลายๆสระด้วยนะครับมีให้เลือกเยอะความร้อนเท่านู้นเท่านี้ไม่เท่ากันมี outdoor มีบ่อน้ำเย็นมีซาวน่ามีทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกเรียกว่าสบายหายห่วงครับ
มาถึงตอนเช้าแล้วนะฮะแล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยพนักงานเขาจะไปคอยต้อนรับนะครับแล้วก็คอยส่งแขกทุกคนเลยนะครับข้างบนก็เป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่นะฮะ hospitality เขาดีมากๆเลยแหละเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกโรงแรมกัน
เอาละครับแล้วนี่ก็คือโรงแรม Mahoroba Hotel นะครับ Mahoroba Hotel เนี่ยก็อยู่ใจกลาง downtown ของโนโบริเบ็ทสึเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงตัวของ jigokunadivalley เป็นหุบเขานรกซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเป็นมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยนะฮะครั้งหนึ่งโบราณอาจจะเคยเป็นปล่องภูเขาไฟมาก่อนแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีแร่ธาตุนะครับมีไอน้ำร้อนที่ยังครุกรุ่นขึ้นมามีกลิ่นของแร่กำมะถันที่ครุกรุ่นขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับโรงแรมนี้ก็แนะนำนะครับก็ service เขาดีมากนะครับแล้วก็มีหลายร้อยห้องเลยทีเดียวเช้าๆนี่มีรถทัวร์มาจอดเต็มไปหมดเลยออนเซ็นนี่มี2ชั้นนะครับชั้นหนึ่งเป็นผู้ชายชั้นหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาสลับกันด้วยนะฮะเพื่อแบบคนมาออนเซ็นตอนกลางคืนเดี๋ยวตอนเช้าก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งมี outdoor onsen แล้วในห้องออนเซ็นแต่ละห้องเนี่ยมีบ่อน้ำร้อนประมาณสัก7บ่อให้เลือกนะฮะอย่างเช่นแบบบ่อ Japanese style ที่ร้อนเป็นพิเศษบ่อที่ร้อนไม่มากสำหรับเด็กๆหน่อยนะฮะหรือว่าจะเป็นบ่อที่เป็น salt water เป็นบ่อเกลือนะครับหรือว่าบ่อที่เป็นแบบได้กลิ่นแร่นะครับซัลเฟอร์กำมะถันใช่ไหมเขาเชื่อกันว่าก็จะบำบัดร่างกายรักษาโรคทำให้มีอายุยืนด้วยแหละเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ hellvalley กันตอนนี้หิมะก็ตกๆหยุดๆทั้งวันเลยเดินไปกันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเห็นคนเขาเดินไปทางด้านนู้นกันนะซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งโรงแรมนะฮะ ก็ที่นี่ก็มี Facility เยอะ มีห้องคาราโอเกะ มีห้องจัดเลี้ยง มีร้านอาหาร มีห้องบุฟเฟ่นะครับ มีทั้งอาหารมื้อเย็นและอาหารมื้อเช้าจัดไว้ให้นะครับ เช็คอินเช็คเอาท์เนี่ย เช็คอินที่นี่เขาประมาณบ่าย3เช็คเอาท์เร็วหน่อย 10 โมงเช้า เพราะว่าเขามีพนักงานที่ต้องคอยไปสับเปลี่ยนแล้วก็ดูแลไอ้ Public Bath หรือว่า onsen ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ซึ่งต้องใช้การดูแลอุ้ยใช้พนักงานหลายคนมากๆเลยทีเดียวแหละที่นี่นะฮะ โอเค ไปจิโกคุดานิกันครับ หน้าหนาวก็ยากนิดนึงแล้วครับ หาทางเดินไม่ค่อยเจอ <laughs> ทางเดินมันจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้เขามีทางไป bearpark ด้วย เดี๋ยวเราเดินไปเลยก็ได้นะตรงนี้นะ แต่เหมือน Hell Valley จะไปด้านนี้นะครับ คุ้นๆว่าเราเคยมาเซเว่นตรงนี้ตอนดึกใช่ปะ ใช่เราไปด้านนั้นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของถนนคนเดินของโนโบริเบ็ทสึนะฮะ ก็เป็นถนนแคบๆอย่างนี้นำไปสู่ตัวของ จิโกคุดานิหรือว่า hellvalley นะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหลือฟุตบาทสักเท่าไหร่ละ เป็นหิมะท่วมไปหมดเลย เมื่อคืนตกหนัก แต่ก็จะได้ feel แบบ ขาวๆอย่างเงี้ย มีร้านราเมง มีรูปปั้นน้องหมี ตรงนี้ก็มีเป็นศาลเจ้า ไม่รู้ประวัติจริงๆ ถ้าใครรู้ประวัติก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยเอาละเดินมาแป๊บเดียวจริงๆไม่ถึง 10 นาทีดีด้วยนะครับ เราก็ถึงจิโกคุดานิแล้วนะครับ Hell Valley หรือว่าหุบเขานรก ก็เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของเมืองโนโบริเบ็ทสึนะฮะซึ่งใครๆมาก็ต้องมาที่นี่แหละเดี๋ยวนี้เขามี ร้านเบเกอรี่สวยงาม แขกบางคนก็เดินมา Hell Valley แบบว่ายังใส่ชุดยูกาตะอยู่เลยอะ แข็งแรงมากด้วยความหนาวขนาดนี้ ตรงนี้ก็เป็น สวนสาธารณะสีขาวนะ <laughs> จริงๆที่นี่สัญลักษณ์เขาเนี่ยก็คือตัวยักษ์นะครับ มียักษ์หลายตนเลยล่ะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นยักษ์สีแดงๆที่หน้าตาน่ากลัวนะนักท่องเที่ยวตอนช่วงหลัง 10 โมงไปแล้วเนี่ยจะเบาบางนิดนึงเพราะว่าที่นี่เวลาทัวร์มาเนี่ยนะครับเขาก็จะมาช่วงบ่ายๆมาจากเมืองอื่นนะครับแล้วก็มาลงที่นี่ช่วงบ่ายช่วงบ่ายคนก็จะเยอะพอช่วงเช้าประมาณสัก 8-9 โมงก็คนจะเยอะแล้วพอสัก 9 โมงเนี่ยทัวร์เขาจะกลับกันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราว่าเราไม่ได้มาทัวร์เนี่ยเรามาสักหลัง 9 โมงเนี่ยไม่เร็วครับคนน้อยหน่อยถึงแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหุบเขาจิโอคุดานิ Hell Valley นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยก็เคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟแหละแล้วมันก็ดับแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็น natural hot spring นะครับมาถึงตรงนี้นะครับจะได้กลิ่นกรดกำมะถันนะครับเหม็นคลุ้งไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามันมาจากใต้พิภพนะมัน
มีแรงดันขึ้นมาแหละ แต่ว่าถ้านึกถึงปากปล่องภูเขาไฟก็จะนึกถึงความร้อนใช่ไหมแต่ตอนนี้มีแต่ความหนาว ตอนนี้ประมาณ-3 -4นะฮะพายุหิมะเข้าอย่างที่เห็นก็เดินฝ่ากันไปแหละนะฮะที่นี่ก็ลื่นหน่อยนะครับหน้าหนาวถ้าใครที่มาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้รออยู่ข้างหน้าก็พอนะเพราะว่าลงไปข้างล่างนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงลื่นพอสมควรนะครับแต่วันไหนถ้าไม่มีหิมะปกคลุมเนี่ยก็สามารถจะเดินลงไปได้ข้างล่างก็เป็นวิวแล้วฮะเดินไปประมาณสัก300 เมตรนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตาน้ำผุดเหรอเป็น hot spring อยู่ที่ปลายทางเดินไปก็ได้กลิ่นอายของแร่กำมะถันแล้วฮะตรงนี้ก็สวยงามเนาะเป็นฉากที่ถ่ายทำหนังด้วยนะถ้าใครจำกันได้แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวก็มีฉากมองตาคุณนุ้ยอยู่ที่สะพานตรงนี้แหละฮะ
ไหนมองตาฉันหน่อย
มันยากเลยครับคุณนุ้ย จะให้มองตาเฉยๆเหรอครับ ลองเดินเข้าไปดูกันแต่ว่าทางเดินเนี้ยก็ลื่นๆพอสมควรฮะเพราะว่า มีหิมะแล้วก็ไอซี่นะครับพอมีลมมันก็กลายเป็นน้ำแข็งฉาบนะฮะทำให้ลื่นต้องเกาะรั้วไว้อย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะจะปลอดภัยที่สุดนะฮะประกันการเดินทางช่วยมาเป็นสปอนเซอร์ DNArm ให้หน่อยฮะ <laughs> เพราะว่า รายการเนี่ย ต้องบอกว่า ขึ้นเขาลงห้วยมาเยอะแล้วก็ทริปนี้นะครับไม่ว่าจะสกีที่นิเซโกะไปที่โอตารุเมืองน้ำแข็งนั้นลื่นไปเมืองละรอบสองรอบตลอดเลย ถึงแล้วครับ เขาเรียกว่า ถ้าภาษาไทยเขาเรียกตาน้ำผุดนะแต่ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือน hot spring น้ำแร่นะฮะกลิ่นกำมะถันแรงมากๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำลงไว้ตรงนี้ฮะ อุณหภูมิของ hot spring ตรงนี้นะฮะก็อยู่ที่ 80 องศาเซลเซียส อีก 20 องศาก็เดือดแล้วฮะเพราะฉะนั้น 80 องศานี่คิดว่าต้มไข่สุกแล้วนะ จริงๆมันก็คล้ายๆกับที่หนึ่งที่ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจินะฮะตรงนั้นก็เป็นที่เขามีไว้ให้ต้มไข่จำชื่อไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าก็คล้ายๆกันฮะเหมือนคล้ายๆเคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้เย็นแล้ว ซึ่งตอนนี้เย็นสนิทจริงๆฮะอากาศอย่างยิ่งเย็นเจี๊ยบเลยตรงนี้นะครับจุดกลางทางเนี่ย ข้างล่างมีศาลเจ้าเล็กๆด้วยนะฮะ อยู่กลางบ่อ hot spring เลยดูขลังมากๆเลยอดต้องลงไปไหว้ซะหน่อย ตรงนี้ก็อยู่ใน Service Center นะครับก็จะมีให้ข้อมูลอย่างนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยบางทีเรามาเที่ยวเนี่ยเราไม่รู้ในเรื่องของภูมิศาสตร์เลยนะต้องบอกว่าที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ Hell Valley นะครับหรือว่าจิโกกุดานินะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟในอดีตสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่าทุกวันนี้เป็นทะเลสาบแต่จริงๆเนี่ย shape มันคือปล่องภูเขาไฟเลยนะครับสมัยก่อนแล้วก็มันก็มี hot spring ไหลลงมาอยู่ตรงนี้เชิงภูเขาตรงนี้ก็คือที่ที่เราไปเดินกันมาเนี่ยแหละครับที่มีกำมะถันอะไรทั้งหลายมีควันทั้งหลายนะฮะก็ยังคลุกกลุ่นอยู่แสดงว่าภูเขาเนี่ยจริงๆแม้จะดับไปแล้วแต่จริงๆใต้พิภพเนี่ยยังคลุกกลุ่นอยู่นะฮะบริเวณตรงนี้ก็คือเมือง ตามแม่น้ำทั้งหลายแล้วเส้นแม่น้ำเส้นนี้ก็เป็นน้ำเหมือน hot spring ที่โรงแรมเขาก็ใช้แม่น้ำสายนี้ฮะขึ้นมาทำเป็น hot spring ทำเป็นออนเซ็นให้นักท่องเที่ยวได้อาบกันนะเข้าใจละ เขาก็จะมีของชำร่วยขายนะครับเป็น พวงกุญแจยักษ์นะครับนี่เป็น magnet หมีนะฮะ
อันนี้เป็นกระบองยักษ์ฮะถุงเท้ายักษ์ ถุงช้อปปิ้งยักษ์ โอเคเดี๋ยวเราเดิน ย้อนกลับไปที่โรงแรมฮะจะเห็นเลยว่าโซนโรงแรมก็จะอยู่ไม่ไกลจากจิโกคุดานินะฮะมองย้อนกลับไปก็นั่นแหละฮะ ตัวเมือง โนโบริเบ็ทสึซึ่งโรงแรมถ้ายิ่งอยู่ใกล้ ตัวของหุบเขานรกเนี่ยก็ น่าจะ ยิ่งแพงฮะจะเห็นว่า ลำธารที่ ไหลออกมานั่นนะ ลำธารมีควันเลยนะแสดงว่าน้ำที่ออกมาเป็นน้ำร้อนเป็นน้ำแร่นี่เองอ่ะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยได้น้ำแร่ธรรมชาติจริงๆจริงๆเอารถมาก็ได้นะมาจอดตรงนี้อ๋อแต่น่าจะเสียค่าจอดรถเพราะฉะนั้นเราเดินมาดีกว่าคุ้มกว่าตรงข้างๆที่เป็นรูปยักษ์เนี่ยนะฮะมีศาลเจ้าด้วยชื่อ yuzawashrine นะดูสวยทีเดียวแหละเราคนไทยเราขยันไหว้แล้วนะเราขึ้นไปสักการะศาลเจ้าซะหน่อยเพื่อจะได้กลับมาเที่ยวอีก ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำทิ้งหรือเปล่าให้เดานะมาจากออนเซ็นของแต่ละโรงแรมนะครับแล้วก็มาระบายผ่านตรงนี้ก็เลยกลายเป็นควันขึ้นมาตลอดเวลาเลยได้กลิ่นออนเซ็นอ่ะเดินอยู่ข้างนอกก็ได้กลิ่นออนเซ็นแล้วได้บรรยากาศมากเลยโนบอริเบสึต้องกลิ่นแบบนี้สิกลิ่นเขานะขี้สงสัยซะด้วยต้องลงไปดูมันคือควันอะไรวะ มันเป็น เหมือนที่ระบายน้ำแหละ อยู่ตรงนี้ มีทั้งความเย็นทั้งความร้อนอยู่ด้วยกัน feeling หนาวดีแท้นะใครที่เบื่อความร้อนในเมืองไทยมาโดนฮอกไกโดสัก 4-5 วันเป็นอย่างน้อยเนี่ยคุณจะคิดถึงความร้อนเลยทีเดียวว่าอยู่กับความร้อนมีความสุขแล้วอยู่เมืองหนาวมันก็สวยดีนะมี snow มีอะไร cover สีขาวแต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตมันเหนื่อยนะแค่ถนนแค่ฟุตบาทเนี่ยนะครับบ้านใครบ้านมันนะคือเขาต้องดูแลมันเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือว่าอย่างที่อเมริกาเนี่ยนะฮะหน้าบ้านเนี่ยจะต้องดูแลให้ดีมีทางเดินแล้วใครมาลื่นล้มหน้าบ้านเนี่ยสามารถจะฟ้องเจ้าของบ้านได้เลยนะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านหรือเจ้าของร้านที่จะต้องดูแล ความปลอดภัยให้คนที่เดินผ่านข้างหน้า เดินขึ้นเขาหอบอีกแล้ว โรงแรมนี้เหมือนจะเคยอยู่ครั้งหนึ่งฮะ ดีเหมือนกันทาคิโมโตคันฮอกไกโดระหว่างทางตะกี้ตอนเช้าๆไม่ค่อยมีคนพอบ่ายๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเริ่มมีทัวร์มาลงแล้วร้านอาหารนะอันนี้ร้านเนื้อวากิวเนี่ยก็จะเริ่มมีคนละร้านนี้ก็น่าจะดังนะร้านประจำวิลเลจก็เนี่ยเริ่มมีคนมาต่อคิวแล้วเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ตอนเที่ยงพอดีแล้วแหละคนก็เริ่มมาทานอาหารกลางวันกันแต่มากับทริป DNArm ไม่ค่อยได้ทานอาหารเพราะว่าต้องเก็บ spare สถานที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆฮะเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องสุดท้ายรีวิวอาหารไม่ค่อยเก่ง <laughs> รีบวิ่งไปดู ตรงศาลเจ้าฮะยักษ์เนี่ยเขาจะเหมือนเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะทันไหม มาไม่ทันครับมาถึงท่านก็เปลี่ยนหน้าไปเรียบร้อยแล้วตะกี้เรียกผิดไม่ใช่ยักษ์ตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีรอบทุกๆกี่นาทีเนี่ยฮะที่ท่านจะเปลี่ยนจากหน้ายักษ์ใช่ยักษ์จริงๆด้วยเปลี่ยนจากหน้ายักษ์เป็นหน้าคนธรรมดานะโทษทีฮะพาไปดูไม่ทัน เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าให้ดูแทนแล้วกัน ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปที่โนบริเบ็ทสึ bearpark กันนะครับ ไปดูหมีสีน้ำตาลที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้นะฮะ จริงๆเดินมาก็ได้นะครับ จากเมืองข้างล่างนะครับ แต่ว่านี่ขับรถขึ้นมามันก็สะดวกกว่านะ มีลานจอดรถนะ เสีย 500 เยนค่าจอดรถ แต่เดี๋ยวคงได้เสียตังค์อีกเพราะว่าต้อง ขึ้นกระเช้าข้างบนไปนะ มีกระเช้าขึ้นไป ดูหมีน่าจะอยู่บน ภูเขา โอ้แค่นี้ยังหนาวไม่พออีกเหรอเนี่ย ไปฮะ ไปดูหมีกัน หมีฮอกไกโดนะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ 3,000 เยนนะครับต่อคนถ้าเด็กก็ 1,500 เยนนะครับ ก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูว่าคุ้มราคาหรือเปล่านะฮะ ข้างล่างเขามีขายของพรีเมียมอะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปขึ้นกอนโดรากันฮะ ดูความเป็นญี่ปุ่นดิ เข้าธีมมากนะมาสวนหมีก็ข้างในกอนโดล่าก็มีน้องหมีคอยต้อนรับอยู่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ดูไม่แน่ใจฮะ ดูมันขาลงนี่ไม่ใช่กอนโดล่านี่หว่า นี่มันที่ปากปลาที่ตากปลาเฮ้ย แล้วมันจะแห้งไหม นี่คือวิธีการตากปลาของชาวฮอกไกโด อากาศข้างนอกนี่แบบ ลมแรงมากเลยอะ จะรอดไหม นี่เรามาดูหมีหรือเป็นผู้ประสบภัยกันวะเนี่ย โห มาหน้าหนาวก็ต้องอย่างเงี้ยฮะ ยอมนิดนึง แรงประมาณนี้พายุ แต่เวลาเราจำกัดฮะ ยังไงเราต้อง <laughs> ไปดูหมีเราให้ได้ฮะ มาถึงแล้วอะลมจะแรงยังไงก็ตามนะ ไปดูหมีกันก่อน เวลาจัดโชว์โชว์ในนี้ฮะ ก็จะอุ่นนิดนึง การแสดงอะไรต่างๆอ้าวจบพอดี
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีสีน้ำตาลเนี่ยเขาก็มีความสามารถที่จะสอนหมีให้เชื่อง แล้วก็ทำการแสดงได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวอาคารก็มีการจัดแสดงประวัติของหมีสีน้ำตาล ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ในแถบไซบีเรียจนมาถึงเกาะฮอกไกโด เป็นหมีที่มีขนาดใหญ่มาก ถ้ามันยืนสองขาเนี่ยสูงได้กว่า 9 ฟุต น้ำหนักกว่า 300 กิโลกรัมเลยทีเดียว บนเขาเนี่ยเราจะมองเห็นวิวทะเลสาบคุตระ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่เกิดจากปล่องภูเขาไฟ และเขาว่ากันว่ามีคุณภาพน้ำที่ใสแล้วก็ดีที่สุดในญี่ปุ่น
ชั้นบนสุดก็เป็น observation deck นะครับ ชัดเจนเลยนะอันนี้เนี่ย เห็นเป็นรูปปากปล่องภูเขาไฟเลยนะ อันนี้ก็คือทะเลสาบนะครับ ซึ่งทะเลสาบนี่แหละก็คือปากปล่องภูเขาไฟเก่า แล้วก็นำมาซึ่งแร่ธาตุฮอตสปริงให้เมืองโนโบริเบ็ทสึขึ้นมาอยู่วันนี้ได้เนี่ยในใจกลางหน้าหนาวก็ต้องเตรียมใจนิดนึงฮะเพราะว่าเจอพายุไม่แน่เหมือนกัน อย่างวันนี้เนี่ยก็พายุมาเลยแต่ว่ายังดีมีพายุแต่ว่าก็ยังมองเห็นปากปล่องภูเขาไฟนะสวยงามมากๆเลย ตรงนี้เขาก็เป็นสวนเป็ดนะเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงเป็นรอบๆนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเขาเรียก duck race นะฮะ <laughs> ก็คือแข่งเป็ดนั่นแหละ นักวิ่งแข่งเป็ดก็เป็นเป็ดเมืองหนาวนะขนเขาจะแบบฟูๆนิดนึง เราไปดูหมีก่อนดีกว่า ภารกิจคือดูหมีถูกไหม ยังไม่เจอหมีสักทีเลย น่าจะอยู่ข้างบนนี้แล้วแหละ <laughs> โอเค เจอหมีแล้วอยู่ข้างล่าง นอนกลุยหิมะอยู่สำหรับหมีเมืองหนาวนะฮะหิมะนี่ก็คือเรื่องปกติของเขาเขาต้องอยู่แบบนี้เนาะ นั่นน้ำลายเป็นน้ำแข็งเลยนั่นน่ะ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ครับ แล้วก็มีเสียงหมีมาหลอกให้เสียวๆด้วยนะ ก็จริงๆอยู่ใต้กรงหมีนะฮะ จุดมุ่งหมายของอุโมงค์เนี่ยเราไปให้อาหารหมีฮะเขาจะมี vending machine นะครับ ขายอาหารหมีตรงนี้ 200 เยนนะฮะ แล้วเราก็ไป นี่ครับเขาให้อาหารอยู่ หยอดตรงนี้แล้วก็ เข้าไปได้นี่เขามองดูว่า แล้วรูนี้มีไหมนะ ลงมาข้างล่างก็มีบ่อหมีอีกบ่อหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นหมีตัวเล็กหน่อยแต่ว่าอยู่กันหลายตัวนะ ก็น่ารักดีแต่ถ้าตกลงไปนี่ไม่รอดนะครับ เหมือนบ่อจระเข้บ้านเราอะโอ้ยหมีเขาคงหนาวเหมือนกันนะเนี่ย หน้าเป็นน้ำแข็งหมดละ วิ่งกันร่าเริง เราก็ได้เจอหมีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ แล้วก็เตรียมขับรถต่อไปเมืองอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคนที่เจอ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจากโนโบริเบ็ทสึจังหวัดฮอกไกโด สวัสดีครับ Powder Snow ฮะแล้วเราก็เอานี้ไปใส่คนนี้ <laughs> โนโบริเบ็ทสึฮอกไกโดครับ เมืองแห่งออนเซ็น